สร้าง Google Drive บน This PC ใช้ซิงค์โอนถ่ายข้อมูลได้ง่ายๆ ไม่จำเป็นต้องผ่านเบราว์เซอร์ทำได้ทั้งบน Windows และก็ macOS จะมีวิธีการไงบ้าง มาดูกันครับคอมคราฟทำเรื่องคอมให้เป็นเรื่องง่าย สวัสดีครับ ผมบอลคอมคราฟนะครับ คลิปนี้ไอ้บอลจะมาสอนวิธีการเพิ่ม Google Drive นะผมเป็น Disk Drive บน PC นั่นเองนะครับ ซึ่งก็คือการจำลองเจ้าตัว Google Drive เนี่ยเป็นเสมือน Drive C Drive D Drive E ในบน PC ของเรานะครับผม ซึ่งวิธีการนี้นะครับสามารถทำได้ทั้งบน Windows และก็ macOS ด้วยนะครับ ผ่านตัวโปรแกรม Drive File Stream นั่นเองนะ ซึ่งจะช่วยให้เราโอนถ่ายข้อมูลซิงค์โปรแกรมหรือว่าอัพไฟล์ทีละหลายๆไฟล์เนี่ยได้อย่างรวดเร็วมากๆนะผมแล้วก็สะดวกสุดๆด้วย เสมือนเป็น Drive อันหนึ่งในคอมของเรานั่นเองนะครับ โดยวิธีการติดตั้งแล้วก็ใช้งานเนี่ยจะเป็นไงบ้าง มาดูกันครับ ขั้นตอนแรกนะผมเข้าไปที่เว็บไซต์ Google นะครับพิมพ์คำว่า Drive File Stream นะครับผมแล้วก็กด Enter ไปเลยนะครับ จากนั้นเลือกอันแรกนะผม Deploy Google Drive for Desktop นะจากนั้นนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะผมจะมีให้เลือกว่าจะใช้บน Windows หรือว่าใช้บน macOS นะครับ อันนี้ไอ้บอลใช้บน Windows อยู่นะ ก็คือดาวน์โหลดของตัว Windows ไปเลยครับปึ๊บ จากนั้นก็ดาวน์โหลดตัวติดตั้งมานะครับ ขนาดของมันเนี่ยจะอยู่ที่ 247 เมกด้วยกันนะผมไฟล์ก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่สักนิดหนึ่งเนาะ อันนี้ก็รอมันดาวน์โหลดสักครู่
A few moments later.
อันนี้พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะผมก็ทำการกดติดตั้งนะครับ ตามปกติเลยนะ เปิดไฟล์มันขึ้นมาครับ กด yes แล้วก็กด install ไปเลยครับผม จะติ๊กถูกตรงนี้ก็ได้นะ ให้มันแบบโชว์ตัว shortcut นะครับก็รอมันติดตั้งแป๊บเดียวนะผมไม่นาน ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะผมก็กดปิดไปนะเป็นอันเสร็จนะครับ จะเห็นได้ว่านะผมตัวหน้าเดสก์ท็อปของเราเนี่ยก็จะมีตัว Google Drive Google Doc Google Sheet แล้วก็ Google Slide มาให้ด้วยนะตามนี้เลยนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วนะครับผมก็เข้าไปที่ตัว Google Drive นะผมนะตัวไอคอนของมันนะครับถ้าเพื่อนคนไหนเนี่ยที่เคยซิงค์ Gmail ไปแล้วเนี่ยมันก็จะทำการล็อกอินให้อัตโนมัติเลยนะครับ แต่ถ้าใครที่ยังไม่เคยล็อกอินเนี่ยก็ต้องล็อกอิน Gmail กันก่อนนะครับ อันนี้ N1 ขอล็อกอินก่อนนะ ล็อกอินเสร็จแล้วนะครับ ก็จะขึ้นตัว Welcome Google Drive นี้มานะครับ ก็เน็กๆไปครับ ไม่มีอะไร ปั๊บปั๊บปั๊บปิดไป ทีนี้เจ้าตัว Drive G ของเรานะครับ หรือว่าตัว Google Drive เนี่ยก็จะถูกติดตั้งบน This PC แล้วนั่นเองนะครับผมเนี่ยนะให้ดูกันก่อนนะครับ Drive C ของ Admin Bond เนี่ยก็เป็นตัวของ Acer ปกตินะครับ เป็น SSD นะ ส่วน Drive G เนี่ยก็คือเป็น Drive Google Drive ที่เป็นบนคลาวด์นั่นเองนะครับผม อันนี้คือใช้ไปแล้ว 200 เมกนะครับ เหลือ 14.8 กิกนะ ซึ่งถ้าเพื่อนคนไหนเนี่ยมีพวก ID นักศึกษาหรือว่าซื้อพื้นที่เพิ่มนะครับ เจ้าตัว Drive G ตรงนี้เนี่ยก็จะมีพื้นที่เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับซึ่ง ID ที่ Admin Bond ใช้อยู่เนี่ยเป็น ID ปกตินะครับผมไม่ได้ซื้ออะไรเพิ่มนะ ก็คือจะมีพื้นที่ให้ใช้ 15 กิกด้วยกันนะครับผมก็คือตอนนี้ก็โล่งๆ ไม่มีอะไรนะครับผมนะ มีไฟล์งานนิดหน่อยประมาณนี้นะครับผม โดยวิธีการใช้งานตัว Drive G นี้นะครับผมก็จะเหมือนกับการใช้งาน Drive ปกติเลยนะครับ ถ้าเพื่อนแบบอยากฝากไฟล์อะไรหรือว่าอยากเก็บข้อมูลอะไรนะผมก็สามารถลากไฟล์เข้าไปได้ดื้อๆเลยนะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูนะ นี่ขอ ลบนี้ทิ้งไปก่อนอ่ะแล้วลองลากไฟล์งานเข้าไปดูนะครับผม ปึ๊บ นี่เลยครับมาชานก๊อปวางให้อัตโนมัติ ความเร็วตรงนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับความเร็วเน็ตที่เราเชื่อมต่ออยู่ด้วยนะครับอ่ะอันนี้ก็จะมีไฟล์งานแล้วนะครับ เป็นโลโก้คอมคาร์โลโก้ดอยแซนอะไรนะ เดี๋ยวเรามาเช็คดูกันว่าเจ้าตัวไฟล์พวกนี้เนี่ยมันจะถูก sync ไว้ใน Google Drive จริงหรือเปล่านะครับผมนะเดี๋ยวเรามาเช็คกันดูนะครับ อันนี้ใช้ ID คอมคาร์ เข้าไปที่ Drive อ่ะตะกี้เพิ่งก๊อปวางไปนะครับ ดูว่าจะมีงานขึ้นมาจริงไหมนะ นี่เลยนะครับโฟลเดอร์งานนะครับผม นี่เลยนะนี่ให้ดูนิดนึง อันที่เราเพิ่งอัปโหลดไปเนี่ยผมก็จะมีตัวโฟลเดอร์ Desktop ก็คืออันนี้นะครับผมนะโฟลเดอร์ Desktop เหมือนกัน แล้วก็มีไฟล์รูป 4 อัน ก็คือมันจะ sync ให้อัตโนมัติเลยนั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนนะครับผมที่ไม่ต้องการให้มัน sync อัตโนมัตินะครับ สามารถตั้งค่าได้โดยการไปที่คลิกขวานะครับผมที่ตัว Google Drive นะครับ จากนั้นเลือกตัวการตั้งค่านะครับผมลูกเฟืองตรงนี้ แล้วก็กด pause syncing นะผมเพียงเท่านี้มันก็จะไม่ sync ให้อัตโนมัติแล้วนั่นเองนะครับ เดี๋ยวบอลจะลองทดสอบดูอีกรอบนะ ถ้าลองแบบลากไฟล์จาก อันนี้ เดี๋ยวลองลากดูนะครับ อ่ะลองนี้ลากไปดูปั๊บ เนี่ยสังเกตว่าตัวไฟล์ Photoshop เนี่ยครับผม อันนี้ก็จะอยู่ในนี้ละ แต่ในตัว Drive G ก็จะไม่มีนั่นเองนะครับผม พอเดี๋ยวเรารอเปิดปุ๊บ รอ refresh สักรอบหนึ่งอ่ะ เห็นไหมครับ ไฟล์ตัว Postpic ที่เพิ่งอัปโหลดไปเนี่ยก็จะมาโผล่ใน Drive G แล้วนั่นเอง ซึ่งถ้าเราจะเรียกใช้ไฟล์พวกนี้นะครับผมจำเป็นต้องต่ออินเทอร์เน็ตด้วยนะ ไม่งั้นเราใช้งานไม่ได้นะผม แต่ถ้าเพื่อนคนไหนที่อยากใช้ไฟล์แบบออฟไลน์นะผมก็สามารถทำได้โดยการที่คลิกขวานะผมไฟล์ที่เราจะใช้นะ จากนั้นไปที่ตัว Google Drive นะผมแล้วก็กด available offline นะผม ตัว Drive G เนี่ยก็จะทำการดึงไฟล์มาเก็บไว้ให้อัตโนมัติเลย รวมถึงตัว Drive G เนี่ยผมสามารถคลิกขวาแล้วกดแชร์หรือว่าตัว Copy Link Clipboard เนี่ยไปให้เพื่อนๆได้เลยทันทีด้วยนะ ไม่จำเป็นต้องมา Copy Link ในเว็บเบราว์เซอร์ Google Drive นะผมเสียเวลา อันนี้ก็คือลอง Copy Link แล้วลองวางดูนะครับ ก็จะเข้าหน้าตัวไฟล์ที่เรา Copy Link มาไว้ให้นั่นเอง ตอนนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับวิธีการใช้ Drive File Stream ของตัว Google Drive นะครับผมแต่ต้องบอกก่อนว่าวิธีการนี้เนี่ยจะมีข้อเสียอยู่ 2 อย่างด้วยกันก็คือถ้าหากคอมเพื่อนๆติดไวรัสหรือว่าโดน ransomware มาเนี่ย Drive G ของเพื่อนๆเนี่ยก็อาจจะโดนตัวไวรัสเข้าไปด้วยนะครับผมเพราะว่ามันจำลองตัว Drive นั้นนะมาไว้ในเครื่องเราแล้วนั่นเองนะครับผมรวมถึงถ้าเพื่อนๆใช้ตัว Drive G แบบที่มีความจุเยอะๆ แล้วก็ใช้พื้นที่ไปเยอะแล้วเนี่ย Drive C ของเพื่อนๆก็อาจจะเต็มเร็วด้วยนะครับ เพราะว่ามันจำเป็นต้องใช้ cache ในการพักข้อมูลไว้ก่อนนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็ต้องลองชั่งน้ำหนักกันดูนะครับผมแล้วก็ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติมอยากจะให้พี่บอลแนะนำ trick อะไรเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ที่ด้านล่างใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไอ้บอลก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel คอมคราฟด้วยนะครับ